ข้าวปุ้นจ้า ข้าวปุ้นน้ำยาป่าปลานิล เราจะทำแบบเป็นตอนๆ เลย ในน้ำก็โขลกใส่แล้วแหละหน่อยนึง เป็นปลานิลเก่า ปลานิลย่าง อันนี้ต้มปลานิลเป็นตัวเลย เป็นขนมจีนปลานิลจ้า น้ำยาป่าเด้อ น้ำยาป่า น้ำยาป่าปลานิล ใส่เยอะแหละเครื่อง แต่ตักมาน้อย เพราะว่ากลัวกินไม่หมด ข้าวปุ้นจักหน่อย ผักกระถินริมรั้ว ตำบักหุ่งนัวๆ กินสองรอบแล้วเนี่ย ก็เลยใส่ถ้วย อันนี้น้ำพริกหมูผัดใบทำมัง น้ำยาป่าปลานิลจ้า ปลานิลเป็นตอนเลยนะ